สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันตอนเช้าครับเวที ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ครับทีมเวทีเขากำลังติดตั้ง นะครับผมกับติดตั้งน้ำเพิ่น อ่าให้พี่น้องมาเบิ่ง อาจารย์ คำสั่งด่วนจากพระอาจารย์ครับ ใน ตัดงาไหม
อ้าววัดสิกำลังเบากันอยู่อย่างอีก กำลังเบายกยกมาแล้ว สุดยอดจริงๆวัดสุริยาเย็นพุทธานี่ของแท้ของแท้ผมว่าเราเบาเหรียญน้อง เราติดตาจะดีไหม อ๋อ ผมนึกว่าเบาเหรียญนะ
ตัดต้นไม้กับพงได้เด้แต่ว่าตัดใจจากเขามันปรุงมาได้เด้ตุ้ย
โอ้เอามาไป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 ของน้ำไหลไป
<laughs>
เดี๋ยวลองมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมือสั่น
จอขึ้นไปจริงๆ ครับ
สุดยอดเลยครับ
เจ้าวาดเป็นกลุ่มชุดอย่างนี้เนาะ กลุ่มแรงกายทั้งใจที่ให้เฮ็ดส่วนงานที่สวยงาม
มื้อนี้เราอยู่วัดสุริยาเย็นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาครับพี่น้องบัตรหน้างาน
บอกเพื่อนบ้านกัน
ร้อยซาวนะครับแต่ว่าบัตรแข็งนี่
มันจะบัง บังจอยพระอาจารย์หน่อยแล้วว่ะ
พระอาจารย์
บังจริงเหรอเวลาถ่ายรูปไม่สวยแล้ว
ขายได้ สองพัน
เดี๋ยวผมจะจัดการให้
สามพันแล้วครับ
นึกว่าว่าวเลยพี่น้อง
บัตรแข็งสามพัน
ไม่ดีมั้งไง
นะครับรวมคนที่สิมาซื้อหน้างาน
เรื่องงานนี้โดยเฉพาะเลย ต้นดีมาตั้งกันหาที่ปีแล้วเนี่ย หาที่ปีที่ปีแล้วเนี่ยต้นจามจุรีวัน
ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
งานงานแล้ว
ต้นไม้
เออถูกต้อง
ฉากอะ ติดของ ครับผม
หลาย
สันทีมไฟเฮากะหมดแล้วครับติดตั้งที่แล้วจาก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็สิได้พากันไปกินข้าว อยู่วัดมีข้าวกินนะครับ
เดี๋ยววันนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเจอหน้างานได้พี่น้องเราจะแจกบัตรครับ สี่สิบสองใบแล้วก็พี่คุณฤทธิ์เหมาอีกห้าใบเป็นทั้งหมดสี่สิบเจ็ดใบ ต้นโพประมงแจก เพราะว่ามือทำอะไรที่พูดล้างกับตัดต้นไม้หาเฮ้าครับ โดยเฉพาะ
ฮานออกเลยเนี่ย
อ่านแต่ว่า
ฮะ
อ่านแต่ว่า
ฮานก็คล้ายๆกับเซีย <laughs> ทีมไฟทีมจอครับร่วมด้วยช่วยกันตั้งเวทีนะ ถือว่าโอเคครับตั้งบ้านนี้ได้ห้าสิบมื้อนี้ห้าสิบ ออกจากทางคนก่อน
แต่พ่องานนี้ก็ไปลองที่กระพริบ
เราว่ามันบังจอบังหน้าเวทีครับตัดเลย สุดยอดเลยครับ ครับหน้างานกว้างขวาง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่โคราชมาให้กำลังใจกันหลายๆครับ ทักทายกันได้นะครับผมผมก็สิอยู่ฮันมิกละ ครับ แรง เดี๋ยวจากเวทีแล้วก็ติดไฟต่อครับติดไฟมาแรงก็สิอยู่ฮันมิกนะครับ เข้าวิน วินเมืองไฟครับเพื่อไหนมัน ได้ซ่อมเทียม ได้แก้ไข ซอยกันไฟครับกับเบโล อากาศครับ ยอดเลยครับบรรยากาศ เศร้าๆนะ ตื่นมาเฮ็ดตั้งแต่หกโมง ปลุกกันมาเฮ็ดครับ แล้วไงเสร็จระบบก็จะได้บ่เหลืออย่างไร วัดสุริยาเย็นนะครับ มาครับพี่น้อง อันนี้นะครับแล้วก็อีกนะครับอีก เดือนธันวานะครับ งานเดือนพฤศจิกาครับยังว่างหลายครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ ต่อบอโจซอนุชได้เลยครับ ว่าทักไปเลยที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สั้นก็ไป สำนักงานได้เลยครับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่บ้านแพง คือโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ จ้างเลยเลยครับผม สำหรับผู้ใดสนใจสองวงประชันกันมีราคาพิเศษให้ครับบอสโจแล้วว่า มีราคาพิเศษให้เลยนะครับสองวงประชันกัน งานยิงไงนะครับนี่ มันสองวง คืออยู่ บ้านน้องอิงครับ โอ้พยาบาล อย่าลืมให้กำลังใจกันหลายๆครับท่านเมื่อเมียงผิดพลาดมือแรงนะครับแต่ผมจะได้สดให้พี่น้องได้รับได้ชมกัน นะครับแบบเก่าแบบคือปีที่แล้วไลฟ์สดผ่านทางช่องทางโทรศัพท์นะครับช่องทาง YouTube นะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ